สวัสดีค่ะ เอ่อ สำหรับป้อมนะคะ เมื่อเช้าเนี่ย ป้อม ป้อมมองว่าป้อม ป้อมได้แง่คิดนะคะ แง่คิดในเรื่องของหลักการต่างๆ ตั้งแต่เหตุผลว่าทำไม เราจะต้องบริหารร่างกาย เพราะมันไปเกี่ยวเนื่องกับของจิตใจที่จะทำให้เราพัฒนาจิตใจได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นธรรมะที่จับต้องได้เข้าใจ เหตุผลที่บอกว่าทำไมเรา ต้องไม่ทานเนื้อ ก็เพราะว่าเรา มันมีปัจจัยว่าเออเราเป็น เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ต้องกินพืช <laughs> นะคะ คือเหตุผลอันเนี้ยป้อมก็เข้าใจแล้วเออ ไม่ใช่บาปนะคะ ไม่ใช่บาป แต่มันเป็นเหตุผลที่ว่าเราเป็น คนที่ต้องทานพืช อย่าไปทานสัตว์ เพราะมันผิด มันผิดเพราะว่า ก็เหมือนที่ท่าน ท่านพ่อบอกว่าเหมือนเติมน้ำมันผิด นะคะ มันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันเสื่อมเร็ว ก็เพราะว่าเอ่อในเรื่องของ การมองผิดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อศาสตร์ของโยคะ โยคะเนี่ยมีมานาน ก็ ก็เพิ่งเข้าใจว่า ในเรื่องของศาสนา ในเรื่องของการปฏิบัติร่างกายเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกัน ไม่ใช่เรามามองแต่ว่าเออการบริหารร่างกายมันไม่เหมาะ ถ้าไม่เหมาะ แต่คือจริงมัน มัน มันได้ มันทำได้ เพราะเราเป็นมนุษย์ เรามีร่างกาย เราก็ต้อง พัฒนาร่างกายให้มันดีด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่อง ทุกอย่างมีความเชื่อมโยงกันไปจนถึงการ วันเกิด ราศีเกิด ปีเกิดต่างๆ ไปจนถึง ทุกสิ่งว่าธาตุต่างๆ เรา เราเป็นยังไงอะคะ ป้อม ป้อม เข้าใจแล้วก็แบบเออ รู้สึก ซึ้ง <laughs> ซึ้งนะคะ กับว่าเออศาสตร์เหล่านี้มัน มันไม่ใช่แค่แบบ ที่แบบ ให้เราไปออกกำลังกายให้เรามันแข็งแรง แต่ที่จริงมันแบบมันลึกกว่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ